สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับทางช่องศักดิ์ พารวยชาแนลนะครับผมวันนี้ ทางศักดิ์พารวยชาแนลนะครับผม หรือว่าบ่าวศักดิ์นะครับผมวันนี้ พาพี่น้องนะครับผมมาติดตามนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมหรือว่าอัปเดตนะครับผม สรุปตัวเลขนะครับผมของปู่ นะครับผมหรือว่าอาจารย์ 661 นะครับผม ให้ FC นะครับผมให้ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ได้ติดตามได้รับชมเบิงนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมหรือว่าสรุปตัว แนวทางสุดท้ายนะครับของพระอาจารย์หรือว่าปู่ก็ได้หรือว่าพระอาจารย์ก็ได้นะครับผม 661 นะครับผมพี่น้องว่า ชุดสรุปนะครับผม เป็นตัวใดแน่มีตัวใดแน่นะพี่น้องเนาะ สามตัวมีตัวใดแน่น่าสนใจนะครับผมเน้นๆสองตัวตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็ได้ติดตามนะครับผมชุดตัวเลขนะครับชุดสรุปนะครับผมมาฝากพี่น้องมาฝากมาตอนพี่น้อง FC ของผมคือเก่านะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมจะมาติดตามมารับชมเบิงสูตรนะครับผมของพระอาจารย์ 661 นะครับผมพี่น้องกะ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับผมก่อนออกไปกะแอดมินฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยพี่น้องเด้อจะบ่ได้พลาดนะครับผมสำหรับแนวทางใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องซักพารวยชาแนลนะครับผมพี่น้อง แอดมินนะครับผมก็ ขอเป็นสื่อกลางเนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิงสรุปส่วนตัวเลขนะครับผมตัวใดเด่นตัวใด เด็ดๆนะครับผมมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผมกะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับผมจังไหนกะ ความเชื่อเป็นส่วนบุคคลจังไหนพี่น้องเฮากะ ใส่สติในการติดตามในรับชมเบิ่งนะพี่น้องเนาะมักบ่มักอยู่ที่พี่น้องครับถ้ามักกะจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าบ่มักนะครับผมกะกดเลื่อนผ่านได้เลยบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะ กลับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าเลขของ พระอาจารย์นะครับปู่หรือว่าพระอาจารย์นะครับผม661นะครับชุดสรุปนะครับผมว่ามีตัวใดเด็ดๆแน่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยครับผม วูบนี่ครับพี่น้องนี่ครับผมพี่น้องนะครับผมชุดสรุปนะครับผมอจุดหรือว่าอาจารย์นะครับผม661นะครับผมมีตัวใดนะครับผม ชุด3ตัวมี67นะครับผม267นะพี่น้องเด้อแล้วก็297นะครับผมส่วน2ตัวก็มี67นะครับผม84 79นะครับ85เนาะพี่น้องเนาะอาจารย์บอกว่าเน้นๆ84ด้วยพี่น้องเด้อว่าสั่นเน้นๆนะครับอาจารย์ย้ำนะครับผมย้ำว่าเน้นๆ84ครับผมพี่น้อง ก็ฝาก พี่น้องนะครับผมพิจารณาเบิ่งนะครับผมมักบ่มักนะครับผมอยู่ที่ ใจพี่น้องเองนะครับเนาะถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับผมถ้ามักก็จดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้นะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ไป ติดตามหาซื้อนะครับผมลอตเตอรี่ไว้นะครับผมพี่น้องเนาะเลขผมก็ว่าเป็นเลขชุดที่สวยงามนะพี่น้องเนาะน่าสนใจนะครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดี FC ของผมโชคดีทุกท่านนะครับผมขอให้ FC ที่ติดตามช่องผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ มีโชคมีหมันสุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะหักแพงพี่น้องนะครับทุกท่านคือเก่านะครับผมด้วยความเคารพนะครับผมมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ